งั้นอาวุโสสุดตอนนี้
เปิดเปิดเราจะจับสลากในวาระดีทีขึ้นปีใหม่
เปิดงานก่อนเปิดงานครับ เอาตบมือให้ท่านผู้อำนวยการนะครับในการสร้างนะครับ ท่านผอบุญธรรมครับตบมือหน่อย วันนี้เราจะเปิดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ฝากแม่แม่พิมพากับพ่อกมลด้วยนะครับ อ้าวพร้อมแล้วครับตบมือดังๆเลขที่ออก
แล้วก็บอกก่อน เลขที่ออก
เดี๋ยวบ่เห็น ของพี่จินใส่ยัง
ใส่แล้วใส่แล้ว ต๊อก
อ้าวอ้าวมาถึงพอดีเลย
เอาทีนี้ให้
ของ เดี๋ยวนะ ของโต๊ะนะครับ เป็นเสบียงอาหารไปไหนก็ไม่อดตาย ไปไหนก็ไม่อดตายครับ เพราะว่ามีหม้อนึ่งหม้อนึ่งข้าว มีเม็ดทานตะวันนะครับเออนะฮะเป็นของขวัญที่หายากนะครับในยุคนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วน่าเกลียดไม่น่าเกลียดมากเลย มีหนูแท้ด้วยเนี่ย เออ
อ่าทำการส่งมอบครับ
อาจำนี้อ้าวอ้าวเลขที่ออก
เลขที่ออก โอ้ย
นี่ยังล่ะ เว น้องเวครับ น้องเว เวว่าไหมนะต๊อกอ่าเวให้นะต๊อก
เยี่ยว
เป็นอะไรอ่ะ เปิดดูก่อน เปิดดูก่อน เปิด ไม่ไม่จับต่อเลยจับต่อเลย เปิดก่อนเปิดก่อน
สองหลัง
อยากกินด้วยจัง
อ้าว
อ้าวเว้ย
น้องเวตับต่อครับ
เบลมานี่
เวตับต่ออ่าให้แม่อ่าน
จับให้เอาให้แม่อ่าน
ให้คุณนายบ้านนาอ่านนะครับ คุณนายบ้านนาอ่าน
ไม่ได้จับได้
มีนา มีนา มีนาได้รางวัลของ ของใครเอ่ย มีนามอบให้นะเว
ว้าว
อ่า
ควันมันเข้ากล้อง
พี่น้ำไงกล้องพี่น้ำไง พี่น้ำถ่ายภาพนิ่ง
เป็นคนถ่ายภาพนิ่งเด้อนะ
นี่เขาถ่าย
นะเป็นคนถ่ายภาพนิ่งเด้อ
ปอช่วยแกะ
ผงชูรสหรือเปล่า
ว้า
โอ้ช็อกโกแลต
ว
ว้าว
โอ
มีอัลมอนด์ด้วย
้
มีอัลมอนด์
โอ้ น่ากินจัง
มีอัลมอนด์โอ้ เหมือนจะรู้ว่านาเวจะแห้งเลยเนี่ย
เปิดกล่องแล้วถ่าย
โอเคเอาอย่าให้พี่เจอรี่ให้
อึ๊บอึ๊บ
อ่าพี่เจอรี่
ตึงตึงตึง
อยากได้พี่เจอรี่เหรอ
พี่เอิร์ธ
เออ
เอ
เออ
ช่วยน้องเปิดด้วยลูก
เปิดเลย
ช่วยน้องเปิด
ช่วงช่วงที่เปิด
จูหรือเปล่า มาถอยมา
ว้าว
มิกกี้เมาส์ด้วย
มอมิกกี้เมา
ชื่ออยู่ซีเจมอ
ถ่ายรูปยืนยืนยืนถ่ายรูปยืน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 ถ่ายรูปยืนถ่ายรูปก่อนนะเอิร์ธนะยืนถ่ายรูปกับพี่เอิร์ธนะครับ
อ่า
หนึ่งสองสาม
ของใครเนาะ
เอ่อ
ของ
พี่เอิร์ธอยากได้ของใคร
ของไอรีนี่ฮานะ ของเชอรี่นี่ฮานะ
ทำไมมันเลื่อนมาเรื่อยๆ
เมื่อกี้ตอนนั่งรถตู้มีคนบอกว่าจะให้ของนั้นหน่อยนะ
มัน
มีคนพูดอยู่แล้วว่าจะให้ของนั้นหน่อยเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้ เออของนั้นหน่อยยังไม่ออกเลยอ่ะ
เออมีคนบอกแซวว่าอยากได้ของนั้นหน่อยใครเอ่ยเฮ้ยเฮ้ยจริงด้วย พูดพูดอยู่ในรถบอกว่าอยากได้ของนั้นหน่อย พูดอยู่ในรถบอกว่าอยากได้ของนั้นหน่อย ใช่ไหมเออ
อ่ะแกะดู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 พี่ออนได้ทองนกแก้ว
ดูกัน พูดพูดอยู่ในรถบอกว่าจะได้ของนั้นหน่อยเนี่ย
เนี่ย
เออ
ก็บอกอยู่เด้อก็บอกอยู่เด้
เออ
ไม่ออกเลยเนี่ย
เออ
เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวนะ อันเนี้ยอ่าพี่รู้แล้ว อันเนี้ยไหว้พ่อตา อันเนี้ยไหว้แม่ยาย อันนี้ให้พ่อตาแม่ยาย
ขอลายเซ็นหน่อย
แล้วก็อันเนี้ยตาแม่ยาย
มันก็บอกอยู่เด้
ไอ้หน่อยมาจับต่อ
จับแล้วหน่อยจับต่อ
ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหม
หน่อยจับสวย โอ้ยสบู่นกแก้วอ่ะ
ว่าแล้วจะได้ของใครจะได้ของใคร
สบู่โบราณต้อง
มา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 
ขอลายเซ็นหน่อย
จะได้ของพี่แดง ใครเอ่ย
ตาหลง
ฮัลโหลของตาหลงอะไรห่อเหมันห่อห่อกัญชาเลยอะ
เอ
ให้โชว์หน่อยนี้แกะให้โชว์หน่อยไม่เป็นไร
อ หนึ่งสอง
อ่า
โอเค
อ่าตาหลงจับต่อครับ
ตาหลงจับต่อ
ตาหลงจะได้ของใครครับ จะได้ของเมียตัวเอง มีเป่าด้วยนะ มีเป่าด้วยนะ
ยายน้อย ยายน้อย
ไอ้น้องเอ้าให้มอบตาหลงครับ อ่าถ่ายรูปครับถ่ายรูป
เออหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ให้มาจับทีนี้
อายายน้อยจับ
ไม่ไม่แกะเลยนั่นแกะอะไรอ่ะ
อะไรอะไรอะไร เครื่องปั้นดินเผา
โอ้
เลี้ยงจู
โอ้ยโอ้โห
ต่อไปอ่ะทำจิ้มจุ่มให้เมียกินบ่อยๆนะครับอ่าตบมือให้แดง
ขนม ไม่
อ่าน้องเวพี่แดงพี่แดงอ่า
อ๋อไม่
นี่
ได้ของเชอรี
อ่าเชอรี่ค่รับ อ่ายืนตรงนี้ครับยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้โอเคยืนตรงนี้ครับอย่าน้อยห้องเดียว
อันนี้จะได้ครอบครัวกันเองปะเนี่ยเรากับพี่ไอไหม
อ่ามอบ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 
อ้าว
หนึ่งสองสามมาถ่าย
แกะเลย
แกะเลยแกะเลยแกะเลย
แกะเลยแกะอะไรอ่ะ
โอ้
โอ้ ยายบอกเอ้ย
ของโซจุนี่แหละฮะอาตบมือเลยครับ อันนี้เอาไปด้วย
เหลือของไม่ใช่จะได้ของแม่เหรอแม่
ต่อ
เออ
ไม่แม่กับพ่อนี่แหละเนี่ย ไม่แม่ก็พ่อเนี่ยเนี่ยเนี่ย
จริงด้วย ของพี่ปอครับ
ของนะ
อ่า
อันไหนอ่ะพี่ปอ
ใหญ่
ไหนนะปอไหน
ใหญ่
ว้าว
อ่ะ
แม่กับพ่อได้ของ
อันนี้เป็นพยานนะน้ำปูแถมไอ้น้ำปู
นะปอ
น้ำปอ แถมโซจูอีกห้าขวด แถมโซจูอีกห้าขวด แถมโซจูอีกห้าขวด
เอ้ย
อันนี้แถมโซจูอีกห้าขวด ไม่แถมโซจูอีกห้าขวด
แกะเลยแกะเลย
ครับ
ใช้การได้ดี
อันนี้แถมโซจูอีกห้าขวดนะเป็นพยานโอเคแถมโซจูอีกห้าขวด
มานะปอต่อ
เออพอดีเลย
อ่ะแล้วพ่อต่อ ไม่งั้นแม่จับได้ของพ่อพ่อจับได้ของแม่ต้องได้ต้องได้
แม่ใส่กล่องให้น้องด้วย
เออ
ต้องได้ของแม่หรือของพ่อสักคนอ่ะ
เออ ถ้าใส่ได้ของด้วยกันนี่
อ๋อเอ้ยเอ้ยผมได้พอเฉยเลย
เอ๊ะ
สุดยอด
เฮ้ยถือไว้
พ่อจะได้ของแม่
โอ้ย
เออ
พ่อได้ของแม่ได้ของแม่
สวยด้วยสวยด้วย
สวยมาก
เดี๋ยวจะถ่ายถ่ายออกไปต่างประเทศเลยเนี่ย
เออ
โอ้ยชุดแดงเนี่ยโอ
ควันมัน
เอออย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแกะ
เคครับ
แกะเลยเหรอ
แกะต้องแกะ
โอเค
นี่นี่
ว้าว
โอ้ย
ว้าว
เอาไว้ใส่น้ำจิ้มแจ่วเพี้ย
โอ้สุดยอด
ขอบคุณมากครับหมอครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าสลับกัน
อ่า โอเค อ่ะ
คนสุดท้าย
อ่ะพอพอยืนตรงกลางด้วยยืนตรงกลางนี่ยืนตรงกลางนี่เออกลางนี่เป็นพยานเอออ่ะ
อ่า
ผมหนักจังอ่ะ
หนักจังอ่ะ ทองคำแท่ง
แกะเลยแกะเลยแกะเลย
อ่าแกะเลย
แกะเลยแกะเลยแกะเลย อุ้ยน่ารัก ที่บด ที่บด
ที่บ้านไม่มีพอดีเลยค่ะ
อ่าของแม่
สุดยอดดีมาก
เอ๊ะแปลไว้หนักจังอะ
อันนั้นอะไรอ่ะ ทองคำแท่งทองคำแท่ง
อ่า
ทองคำแท่ง
แกะ
แบน
อ่ะจับจับด้วย
อ่านั่นนี่
อ้าวพอดีเลยบำรุงสุขภาพพี่
โอ้ย
คืออะไร
นมแอนดีนนะคะบำรุงกระดูก
ว้าว
ขอบคุณไหมขอบคุณขอบคุณขอบคุณโอ
โอ้
ย
สุดยอดเลย
เออ
เย
ขอบคุณครับ
้เย
ครับผมครับ
ค้รับ ขอบคุณมากลูกๆทุกคน
อ้าว
ครับ
ครับ การอื่นครับ วันนี้อยากให้เจ้าบ้าน อ่ะพอมากล่าวให้อวยพรทุกคนในบ้านเนี่ยนะครับกล่าวทุกคนให้อวยพรในบ้านเนี่ยทั้งหมดเลยที่เป็นครอบครัวเราเนี่ย
โอเค
อ่า
ในวาระดีถีขึ้นปีใหม่สองห้าหกหกขอให้ทุกคน พ่อแม่พี่น้องญาติมิตรสหายที่มาร่วมกันในวันนี้ จงมีความสุข ร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีสองห้าหกหกเฮ
เย้
นี่แล้วเสร็จแล้วรอเรียนเรียนนะนะรองนายกอ่ะนะอะไรนะนะอะไรนะที่เอามากออะเออนักวัน
เอ่อสวัสดี
อวยพร
ลูกๆหลานๆเด้อขอให้อยู่ดีมีสุข ขอให้เจริญรุ่งเรือง
สาธุ
อายุวันนะสุขะภาละ
ก็คือนายกแค่
หลาน
สวัสดีทุกคนนะคะ
อ่ะตบมือ
ใกล้จะ
คะแนนเสียงอยู่ที่คนเดียวเลย
วันนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คือวันพรุ่งนี้ขอให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขและร่ำรวยเฮงเฮงรวยรวยนะคะ
ขอให้ลูกหลานทุกคนร่ำร่ำรวยรวยสวยวันสวยขึ้นและหล่อขึ้นทุกคนและรวย
ค่ะสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะสำหรับปีนี้
คุณนายบ้านนะ
วันนี้วันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้จะเป็นปีใหม่ 2566 ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเฮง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 ปังปังปังรางวัลที่หนึ่งต้องมาแน่นอนค่ะ
ตามอาวุธอ่าต้องทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
อนุญาตอนุญาตให้ผมนะ
ขอให้ทุกคนทุกท่านน้องๆพี่ๆคุณตาคุณยายแม่คนที่หนึ่งพ่อคนที่หนึ่ง
ล้าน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 
ความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปัง
วันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ก็ขอให้ครอบครัวของเราทุกทุกคนนะคะ จงมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง แล้วก็เฮงเฮงรวยรวยตลอดปี 66 และตลอดไป
คนต่อไปให้เวลาแค่ 30 วิคนนี้ให้แค่ 30 วินะอ่า30 วินะหนึ่งสองสามอวยพร
ก่อนได้บอลละ
อวยพร
ไม่วันแบบหมอลำ
อวยพรอวยพร
แบบหมอลำใหม่ให้บรรดาเราใจ
อวยพรอวยพร
ขอให้ทุกคนเมา
นี่ผู้ใหญ่บ้าน
ขอให้ลุงป้านาอาทุกคนสุขภาพแข็งแรง เป็นที่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลาน ขอให้ลูกหลานทุกคนน้องนุ่ง ลูกหลานทุกคนอ่าร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง ตลอดไปไม่ใช่ปีนี้ปีเดียว ทุกปีเลยครับ
ใครอยากฟังอายุร้องเพลงมั่ง
ถ้าปอ
ถ้าปอก็เขยใหม่ไม่มีอะไรก็ขอให้ทุกคนเอ่อ รับทรัพย์รับทรัพย์รับโชครับลาภนะครับ ต่อไปครอบครัวนี้จะมีแต่ปังปังปังรวยๆนะครับ โอเค
ขอให้มีแต่คำว่า รวย รวย รวย
เย้
ไม่จบเดี๋ยวน้ำมีนา
บ๊ายบาย นะมีนา
ไว้พอเร็ว
ไปพาลูก
เจะดังๆเร็วดังๆหน่อย
เราหมดแล้วทีนี้ ทีเนี้ยเมื่อกี้หลาน
ลาดคือด้วย คนครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยครับ ขอบคุณครับ
เย้